ผู้ป่วยที่ติดโควิดสามารถทาน BLE ได้ไหมครับผม
อุ๊ยอันนี้น่าจะพักก่อนดีกว่ารอหายก่อนดีกว่าเนาะ
อา ใช่ครับ
ดีกว่าดีกว่า
เพื่อ เพื่อ save เอ่อ product นะเพื่อ
<chuckles>
save สินค้า save พวกเราก่อนนะครับ เรื่องนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอาการเขาอะจะหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อือหือ
คือ คือเผื่อว่าเขา เอ่อ ติดเชื้อแล้วก็มีอาการรุนแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเผอิญดันกินสินค้าของเราเข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้เขาก็จะมองแล้วว่าเป็นเพราะสินค้าเราในกรณีถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ถ้ามีติดอย่างเงี้ย คือก็เอาไว้ก่อนนะดีกว่านะครับ ให้เขารักษาดีขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยทานนะครับผม